สวัสดีคุณพ่อคุณแม่เด้อค่ะเด้อสวัสดีก่อนนอนท่านผู้ชม อ่ะคลิปนี้ส่งการบ้านคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่าน สำหรับท่านใดที่ล่อเหล็กเด่นติดลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะเด่นเดินดีเลขติดบนล่างแล้วก็สองตัวมาหนึ่งตัวเด้อท่านผู้ชม ซึ่ง งวดที่ผ่านมาหลุดมัดทุกสูตรนะคะเนาะ อ่ะแอดมินหนูน้อยขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับคลิปนี้ตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางเนาะท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ทันเข้ากลุ่มไลน์ เข้ากลุ่มไลน์เด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้า เก้าเก้าหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เอาบัดที่นี้มาเบิง แต่ละ สำนักก่อนท่านผู้ชมแต่ละใบแต่ละสูตรแต่ละสำนัก งวดที่ผ่านมา มีใบใดเขาแน่สำนักใดเขาแน่เนาะค่ะเนาะ แอดมินหน่อยขอบคุณสำหรับแนวทางลาวพัฒนา ของพ่อใจแม่นางและกับพ่อสะแก้ว ทุกท่านเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชม ชุดสรุป ของแอดมินหน่อย หลอดเฉพาะสายหลุดเนาะค่ะเนาะแอดมินหน่อยเอาชุดสรุปเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมา ขั้วลาว เลขขั้วลาวชุดเต็มกับว่าเขาท่านผู้ชมเลขออกแปดหกกับสี่สี่เบิ้ลนะคะเนาะ สายวิ่งสายรูดชุดสรุปวันไปที่สี่วิ่งสี่รูดสี่จับคู่ เด่นเน้นเจาะบอแตกท่านผู้ชมเลขออกสี่สี่ ท่านใดถึกดีใจนำเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยบอได้รูดท่านผู้ชม ตายท่านผู้ชมเขาป่าเขาดงแอดมินหน่อยตายเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาลาวพัฒนา เลขเด่นแอดมินหนูหน่อยก็ลุดนำท่านผู้ชม หลุด ทุกสูตรขั้วลาวก็ลุดท่านผู้ชม ของพ่อจอยเข่าเด้อค่ะเด้อของพ่อจอยเข้าไปที่หกแปดตัวกลับนะคะ หากท่านใดที่อยากจะให้ค่านำซ่ากับแวดเซียนแต่ละท่านเด้อท่านผู้ชม ทักหาแอดมินหนูหน่อยหลังไมค์เด้อค่ะเด้อทัก ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า หรือโทรได้เลยนะคะที่ เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะอยากจะให้ค่าน้ำซ่ากาแฟสมุดปากกาของแต่ละเซียนนะคะเนาะ ต่อมาเป็นของแม่นางท่านผู้ชม คลิปหน้าลงให้เด้อค่ะเด้อของแม่นางพ่อจ่อย มาแล้วท่านผู้ชมพ่อสะแก้วก็มาแล้วแอดมินหน่อยทยอยลงให้เด้อค่ะเด้อ ของแม่นาง เข้าไปที่เลขวินเด้อค่ะเด้อเลขวินท่านผู้ชม ถ้าท่านใดบ่คิดหลายเนาะค่ะเนาะเลขวินแม่นางเขาซึ้งวัดซึ้งวัดได้ท่านผู้ชม ว่างมาแอดมินหน่อยว่างมาจากงวดแล้วท่านผู้ชม วินนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกโตนี่ วินสิบหาคูสิบหาหางไปกลับบนล่างกับบ่ขาดทุนได้ท่านผู้ชม พอกับเลขห้าน้อยแอดมินหนูหน่อยเลย ตั้งแต่ว่างมาแม่นางจับคู่ยังบ่เข้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเขาเลขวินเด้อค่ะเด้อเบิ่งเลขวินของแม่ ได้เลขเด่นมากอะ มาเบิ่งเลขของแม่ท่านผู้ชมไปวินเอา ต่อมาพ่อสะแก้วพ่อสะแก้วเด่นแปดศูนย์ห้าพ่อว่าถ้าเลขหลุดจับคู่บ่เขางวดนี้พ่อว่าสิหยุดเนาะค่ะเนาะบัดที่นี่เลขเขาพอทรงแนวทางตัวเลขให้คือเก่าท่านผู้ชม ทั้งเด่นและดับเหมือนเดิมนะคะดับบนดับล่างของพ่อเข้าไปที่เด่นแปดจับคู่ที่หกแปดเนาะค่ะเนาะตัวกลับท่านผู้ชมท่านใดถือดีใจน้ำด้วยค่ะเด้อดับบนแปดเนาะค่ะเนาะ แปดออกล่างเด้อท่านผู้ชมแปดไม่ได้ออกบนนะคะดับพ่ออยู่นะคะ ดับล่างสองดับอยู่นะคะเนาะ ของพ่อสาแก้ว ต่อมาชุดพิเศษหลุดของแอดมินหนูน้อยนะคะหลุด อ่ะบัดที่นี่ สำหรับเลขตัวนี้เป็นเลข เสียงฝันแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวมาฟังความฝันก่อนท่านผู้ชมจังไปเบิง ทางเลขเด่นของแอดมินหนูน้อยทั้งสามสูตรงวดนี้แอดมินหนูน้อยว่างเลขเด่นสามสูตรด้วยค่ะเด้อสูตรเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวแล้วก็เด่นเดินดีเลขติดบนล่าง สูตร เด่นตัวเดียวสูตรหนึ่งกับสูตรสองนะแอดมินบ่ว่างเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันหลุดดูท่านผู้ชมสูตรนั้น งวดนี้เลยงดก่อนเนาะค่ะเนาะ บัดที่นี่เมื่อคืน แอดมินหนูน้อยฝันท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดมินหนูน้อยสิลืมขอเว้าก่อนเด้อค่ะเด้อ ฝันแอดมินหนูน้อยเสียงเลขฝันรัฐบาลไทยแม่นบ่ ศูนย์แปดกับหนึ่งแปดนี่ หนูน้อยได้เล่าไปแล้วเด้อค่ะเด้อความฝันแอดมินหนูน้อยเสียงเลขตั้งแต่ตองวดก็คือศูนย์แปดกับแปดหนึ่งฝันว่าได้ใส่เกิบคนละข้างเด้อท่านผู้ชม บ่แม่นคู่ของมันข้างซ้าย เป็นของเจ้าของเป็นดาวเทียมอยู่แต่ว่าข้างขวานั้นเป็นนั่นอย่างเป็นเกิบผู้อื่นแม้ท่านผู้ชมไปฟังหมอลำแล้วเกิบเฮียเนาะค่ะเนาะเกิบเฮียหาพ่อเขาใส่ไปก็เลยได้ใส่เกิบผู้อื่นแทนที่เขาทิมไว้ให้ก็คือนั่นอย่าง บัดที่นี่แอดมินคิดส่วนตัวนะคะเนาะว่าเลขมันสิบ่แม่นคู่ของมันท่านผู้ชม ข้างซ้ายนี่สิยังอยู่ของเจ้าของ อาจสิเป็นศูนย์หรือแปดมันยังอยู่ แต่ว่านี่มันจับคู่กันบ่ได้แอดมินคิดว่าจังสี่เด้อค่ะเด้อบัดที่นี่ เมื่อคืนนี่เสียงอีกแล้วท่านผู้ชมเสียงตะเลกท่านผู้ชมแต่ละมื้อเสียงแล้วก็ฝันเลยแหมท่านผู้ชมแอดมินหน่อยคือฝันเลยจังสั่น ได้เว้าในคลิปฮานอยไปแล้วคลิปหนึ่งท่านผู้ชม แต่ว่าบ่ได้บอกว่าเอาเลขไปเสี่ยง คลิปนี้แอดมินหน่อยสิมาเว้าอีก เป็นเลขเสี่ยงของรัฐบาลไทยเด้อค่ะเด้อบัดนี้เสี่ยงโตใหม่ท่านผู้ชมบ่เคยฝันจังสี่จักเที่ยท่านผู้ชม เสี่ยงเลขแล้วฝันเลย คุณพ่อคุณแม่พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อแอดมินหน่อยคือฝันไปจังสั่นนอนหลายฝันหลายหรือว่าคิดหลายบ่ท่านผู้ชมก็บ่ได้คิดอีหยังเด้เสี่ยงเลขแปดสี่กับศูนย์สี่ท่านผู้ชมบัดที่นี่คือบ่ท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ว่าจังใดแอดมินหน่อยฝันสั้นๆแบบนี้เด้อท่านผู้ชม ฝันเห็นของลับ ผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นก็เป็นหมู่กับหนูน้อย อายุเท่ากันก็คือสี่สิบเอ็ดปีท่านผู้ชม แต่ว่าเดือนเกิดนะบ่รู้แอดมินหนูน้อยเต็มสี่สิบเอ็ดเดือนนี้ท่านผู้ชม เดือนกันยาเต็มแล้วสี่สิบเอ็ดก็คือหนึ่งกันยาหมู่แอดมินหนูน้อยนั่นเพิ่นกะสี่สิบเอ็ดคือกันกับบ่รู้ว่าสี่สี่สิบหรือสี่สิบเอ็ดเต็มเดือนเขาไปกับบ่ได้ถามเนาะค่ะเนาะในความฝันก็เป็นหมู่กัน ในความจริงก็เป็นหมู่กันเด้อค่ะเด้อสี่สิบสี่สิบเอ็ดนี่แหละท่านผู้ชมบ่ฮอดสี่สิบสองแน่นอน เต็มสี่สิบเอ็ดปีนี้ เอาเลขแปดสี่กับศูนย์สี่ไปเสี่ยงฝันเห็นของลับเขาเด้อค่ะเด้อเห็นทั้งสองตาเห็นคักคักท่านผู้ชม นอนบ่ใส่ส่ง นอนบ่ใส่ส่งแอดมินหน่อยหันไปจังใดจังเห็นของลับผู้หญิงเห็นคักคักท่านผู้ชมบ่ได้คิดหยังเด้ท่านผู้ชมบ่ได้คิดลามกเด้แต่ว่าฝันแอดมินหน่อยบ่เคยฝันเห็นของลับผู้หญิงจักเที่ยเคยฝันเห็นตั้งแต่นมผู้หญิงเห็นนมผู้อื่นแอดมินหน่อยฝันเห็นนมผู้อื่นเนี่ยสิเป็นหนึ่งหนึ่งหรือว่าเจ็ดเจ็ดนะคะเด้อแต่ว่าเคยถือมาแล้ว เคยฝันเห็นอยู่ครั้งหนึ่งฝันเห็นนมผู้หญิงท่านผู้ชม เลขออกหนึ่งหนึ่งตอนนั้นถือตั้งร้อยบาทเด้ท่านผู้ชม แต่ว่ามันโดนมาแล้วบัดที่นี่มาฝัน ฝันเห็นของลับผู้หญิงเด้ท่านผู้ชมบัดที่นี่คือฝันจังสั่นเลขสิเข้าบ่ท่านผู้ชม แต่ว่าให้ตีใส่โดยแบบตรงๆนะท่านผู้ชม มันเป็นตัวนี้ล่ะ ผู้หญิงก็เป็น สี่ มันบ่หรือว่าจังใดสี่ศูนย์คันผู้หญิงท้องคลอดลูกก็สิเป็นสี่ศูนย์ สี่หนึ่งอันนี้นอน นอนให้เฮาเบิ่งนี่ไหมท่านผู้ชมของลับ ให้เฮาเบิ่งของลับเห็นเต็มทั้งสองตา ฝันเท่านี้ละท่านผู้ชม คุณพ่อคุณแม่ตีเอาเด้อค่ะเด้อเพราะว่าเฮ็ดแนวทางเกี่ยวกับตัวเลขเนาะค่ะเนาะก็ตีใส่แต่เลขนั่นละท่านผู้ชม โชคหมานคือเก่านั่นละท่านผู้ชม เอาต่อมากันเลยเนาะค่ะเนาะมาเบิงทางเลข ลาวพัฒนาเลขเด่นแต่ละสูตรของแอดมินกันเลยเนาะค่ะเนาะเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อ งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อท่านผู้ชมเลขเด่นแอดมินหน่อยหลุดหมดเลย เข้าป่าเข้าดงไปหมดเลยท่านผู้ชม หลุดทุกสูตร งวดนี้ได้เด่นศูนย์กับแปดเด้อค่ะเด้อเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวได้เด่นศูนย์กับแปดท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ ต่อมา เลขติด บนล่างท่านผู้ชมเลขเด่นติดบนล่าง งวดที่ผ่านมาหลุดนะคะ เอามาเบิ่งงวดนี้ท่านผู้ชม จับให้น้อยๆเน้นๆก็คือสี่หางพอนะคะเนาะสี่หางพอ เลขเด่นติดบนล่างนะคะงวดนี้ได้เด่นสามศูนย์เจ็ดมาบ่มาบ่รู้เด้อค่ะเด้อ สูตรนี้ หลุดงวดหนึ่งก็กลับมาได้เนาะท่านผู้ชม สูตรนี้เลขเด่นติดบนล่างนี่ งวดนี้สิกลับมาบ่ท่านผู้ชม ได้เด่นสามศูนย์เจ็ดจับคู่เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแข่นแข่นท่านผู้ชมสี่หางมักจัดขัดผ่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ แอดมินหนูน้อยนำในเด้อค่ะเด้อมักชอบกดติดตามบ่มักคือเลื่อนผ่านท่านผู้ชม ต่อมาก็คือเด่นเดินดี หลุดนะคะเนาะหลุดสองงวดติดเด้ท่านผู้ชมคือบ่เคยเป็นจังซี่ล่ะท่านผู้ชม หลุดสองงวดติด เอามาเบิ่งงวดนี้ท่านผู้ชม เลขเด่นเดินดีงวดนี้ได้เด่น เก้าศูนย์หนึ่ง โตเก่าท่านผู้ชมจับให้สี่หาง เน้นๆน้อยๆพอเข่ากับเข่าหลุดกันหลุดท่านผู้ชม จับคู่แอดมินน้อยเจาะไปให้ที่เด่นหนึ่งนะคะ หากท่านใดที่บ่มักเนาะค่ะเนาะบ่มักแอดมินน้อยเจาะให้ก็คือหนึ่งถ้าบ่มักหนึ่งก็ เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อมักเก้า กระจับเอามักศูนย์กระจับเอาเนาะค่ะเนาะแอดมินหนูน้อยเจาะให้ที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ จับคู่สี่หางเน้นๆน้อยๆหลุดก็หลุดเข้าก็เข้าไปเลยหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด หนึ่งสองบนล่างไปกลับด้วยนะคะ ปัจจุบันหากท่านใดว่าอยากได้เต็มชุดคือเก่าก็คือ ห้าหก เจ็ดสองก็คือเป็นเลขติดของเก่ากับศูนย์เด้อค่ะเด้อ ห้าหกเจ็ดสองก็คือเลขติด เก้ากับศูนย์ไปจับเอาท่านผู้ชมบัดที่นี้แอดมินหน่อยสิจับให้เท่านี้ละท่านผู้ชม จับหน่อยบางเทื่อก็เขาจับหลายบางเทื่อบ่เขาก็มีท่านผู้ชมเอาเน้นๆหน่อยๆไปเลยเนาะค่ะเนาะ เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อเลขเด่นเดินดี เอาท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจสินค้าทางร้านเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็สบู่กุนต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดเลียนจือและว่านหางจระเข้แล้วก็มีสารสกัดเซรั่มนะคะ สารสกัดสมุนไพรสิบแปดชนิดท่านใดที่มีปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำหน้าไม่ขาวใสหน้าไม่แข็งแรง แอดมินหนูน้อยมีสารสกัดนะคะคุณพ่อคุณแม่ลองเปิดใจใส่เบิงด้วยค่ะเด้อเป็นสารสกัดภูมิปัญญาชาวบ้าน คนอยู่บ้านแอดมินหนูน้อยเพิ่นสกัดขายเองท่านผู้ชม ขวดละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ สองขวด แอดมินหนูน้อยจัดโปรให้นะคะสองขวดสี่ร้อยบาทส่งฟรีแบบโอนทั่วประเทศไทยแอดมินหนูน้อยใส่มาอาทิตย์หนึ่งละท่านผู้ชมรู้สึกว่ารูขุมขนกระชับลงนะคะเล็กลงท่านผู้ชมบัดที่นี่หน้าท่านใดที่บ่แข็งแรงแพ้สารเนาะค่ะเนาะหน้าท่านใดที่ไม่แข็งแรงที่เป็นฝ้ามานาน สิบปีไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดดฝ้าลมฝ้ากรรมพันธุ์ ฝ้าอีหยังก็แล้วแต่ท่านผู้ชม ลองเปิดใจใช้ดูนะคะใส่บ่ยุ่งยากเด้อค่ะเด้อสำหรับเซรั่มตัวนี้ล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็เช็ดนะคะแล้วก็ฉีดด้วยสเปรย์ สารสกัดสเปรย์ขวดนี้นะคะฉีดให้หน้าฉ่ำๆฉีดทั้งวันก็ได้นะคะไม่มีกลิ่นไม่มีสี มีแต่สารสกัดสมุนไพรล้วนๆนะคะ แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนกับขาวชะงุ้มนะคะโมโนบำรุงสายตาขาวชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยนะคะอย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยึดนะคะ ลองสั่งไปกินเบิงเด้อท่านผู้ชมลองสั่งไปทานดูนะคะกาแฟบรรจุในกล่องสิบห้าซองนะคะราคา สองร้อยหกสิบบาทแล้วก็ยาสีฟันนะคะยาสีฟันสมุนไพรสกัดจากเห็ดลิ้นจือและว่านหางจระเข้ท่านผู้ชมใส่ได้ดีคุณพ่อคุณแม่สั่งไปแล้วกลับมาสั่งซ้ำนะคะใช้ดีมากท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากนะคะอย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆเด้อค่ะเด้อใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ ลูกเต้าเนี่ยท่านผู้ชมที่ปวดฟันบ่อยๆที่กินลูกอมนะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ปวดฟันเดี๋ยวก็ฟันแมงคุณพ่อคุณแม่ลองสั่งไปให้ลูกให้หลานใส่เบิ่งเด้อค่ะเด้อ จะไม่มีปัญหาทางช่องปากเลยเนาะค่ะเนาะ หลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แล้วก็ สบู่กุลต้าระเบิดที่ไคเร่งผิวขาวเด้อท่านผู้ชมล้างหน้าถูตัวได้นะคะ เอาหากท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะสินค้าตัวไหนอยากใช้อยากลองตัวไหนก็ทักมานะคะ หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง ตามแอดมินหนูน้อยขึ้นบอร์ดให้บนหน้าจอเด้อค่ะเด้อทักไลน์ก็ได้หรือโทรก็ได้นะคะ เอาสำหรับท้ายคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยค่ะเด้อขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคหมานทุกทุกท่านพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ